โอเคคนไม้ในเช้าเลย เอาละก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lens Island กันใน part ที่สามกันแล้วครับ ก็เดี๋ยวซึ่ง part นี้ผมจะมาอัปเดตไอ้ตัว craft กันก่อนนะครับว่า มันจะ craft แล้วจะมีอะไรอัปเดตให้เราเพิ่มเติมนะครับ คือตอนนี้อัพเวลสองเอ้ยอัพเวลหนึ่งเหรออัปเดต to level หนึ่ง อันนี้น่าเป็นเวลศูนย์อยู่นะครับโอเคก็ใช้ไม้ร้อยยี่สิบห้าเอาแล้วตัว ตัวเหล็กนี่คือหาจากไหนอะ ที่รู้นะถ้าผมจำไม่ผิดเราตอนนี้มีเหล็กทั้งหมดครับไอ้พวก เหล็กชิ้นเป็น ถ้าผมจำไม่ผิดไอ้พวกนี้มันจะไป สามารถตีหาตามไอ้พวก ไอ้กล่องได้นะเป็นถังอะคือครับถังแดงตาม ริมทะเลอย่างเงี้ยครับ บางทีอาจเจอบางทีก็อาจไม่เจอนะครับ หรือไม่งั้นต้องต้อง ทำให้เตาเผาดูดีครับเออใช่ใช่ใช่ลองดูว่ามันจะเอาอะไรมาเผาเป็นในตัวนี้ได้นะ แต่ผมว่าไม่น่าจะมีนะ <laughs> ที่เอามาเผาได้ตอนนี้ก็คือเป็นไอ้พวก stone กับ อ่าดินมั้งนะครับ ไม่มีเลยฮะอย่าบอกนะต้องให้ลงดันนะ อ้าวอันนี้ก็อยากลงอยู่นะครับ ก็พอลงได้อยู่ตอนเนี้ย โอเคก่อนจะลงดันเดี๋ยวผม ไปดูให้เตาเผาได้มัน ทำได้ไหมนะครับ ครับได้ไหมใช้เหล็กเฮ้ยใช้ดินนะครับใช้ stone stone โอเคเดี๋ยวไปหา stone กันแป๊บหนึ่งครับ stone เดี๋ยวเราไปดูนี้ก่อนเผื่อมันเกิดแล้วครับ เออเผื่อมันน่าจะเกิดขึ้นมาใหม่ อ่ะโอเคครับไม่เกิดแม้แต่นิดเดียว <laughs> มีแต่พวก monster เอ้ย อือโอเคมาตีเก็บไว้ยังดียังไม่เกิดแล้วไอ้ stone อ่ะ อ่านี่นี่นี่อีก โกยมาครับ เอาตามจริงอ่ะอ่าหินผมน่าจะพอนะครับถ้าไม่ขายเมื่อตอน part ที่แล้ว <laughs> ขายไปเอากระเป๋าแต่แท้เออ แต่ไม่เป็นไรฮะอย่างไรเราก็เหลืออยู่โอเคห้าสิบนะครับ เขาใช้อุปกรณ์ห้าสิบไปครับอยู่ใกล้บ้านพอดี ต้องเดินไกลครับ ชึง ผมน่าจะทำสะพานข้ามมานี่อะ <laughs> ที่เกียจว่ายน้ำโคตรช้าเลย เออนี่ครับเตาเผา และแล้วก็ต้องอ่าไปวางบนบ้านดีกว่าครับ นี่วางเลยเราไม่ต้องขึ้นไปครับวางได้เลยอ่า อ่ะ มันเตาเผาหรือเตาอะไรวะเนี่ยไม่ใช่เตาเผาครับอันนี้เอาอะไรมาเผาได้อ๋อนี่ไง เอาไม่ใช่อันนี้ที่จะมาเผาก็คือไม้ แล้ว เอาออกอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเราลอง แล้วเอาอะไรอ๋อนี่นี่ไอ้พวกที่เผาได้ครับ มี limestone กับไอ้ stone ครับ อ๋อแล้วดินเผาได้อะไรอ๋อดินเผาได้อัญมณีเหรอ คือเศษเหล็กว่าน่าจะไปหาในถ้ำจริงอ่ะ มันมีน้ำยา boost ด้วยนะครับ เออว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาแค่นี้ก่อน อ๋อ stone มันไม่เยอะพอที่เอามาเผาครับมีข้าวอันนี้ได้เป็นข้าวนะครับ อันนี้เป็น คริสตัลเหรอ โอเคงั้นไอ้ตามผมว่าน่าจะไปหาในถ้ำนะครับไปเดี๋ยวเวลาลงดันกันแล้วครับ อ้าวสะพาน สะพานมาสองรอบด้วยจังสร้างไม่ได้สองรอบเลยเนี่ย อ่าอ่านี่นี่ถังครับ ได้ไหมเฮ้ยได้จริงครับ ไม่รู้ว่าจะลงไปลึกแค่ไหนนะครับ เฮ้ย อุ้ยอันนี้ต้องใช้ stone ครับ ไอ้ limestone น่าอยู่แถวนี้นะครับ รู้สึกฝั่งนี้ผมจะลงไปแล้วแต่ยังไปไม่สุดนะครับเดี๋ยวเราไม่ใช้ stone เจ็ดสิบห้าเดี๋ยวเรามาฝั่งนี้ก่อนครับ ฝั่งนี้ก่อน มีกล่องให้ไหมรู้สึกว่าตรงนี้ผมจะฟาร์มหมดแล้วนะ เออพวก stone หรือถ่านอะไรนี้มันขุดหมดแล้ว กล่องเหมือนกันหมดเลยฮะ <laughs> ฟาร์มหมดแล้วเออลงมาเมื่อ part แรกเลยครับจำได้ โอ้โหขนาด up skill ไว้ที่ขุดนะครับ <laughs> ยังขุดนานเลย โอเคตรงนี้มาแล้วครับเอ่อ ตะเกียง เพิ่มเพิ่มแสงครับแต่ตัวนี้ไม่ต้องใช้ เฮ้ยไอ้ไอ้พวกนี้เกิดอีกแล้วเหรอ รู้สึกว่าไอ้ตัวนี้จะตีไปแล้วนะ ไว้ฟาร์มเวลพอดีแล้วไปพวกนี้ <laughs> เออแต่ไม่ใช่ครับไม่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 ดีกว่า ฟาร์ม Dark Essence ก็ได้นะเอาไปขายแต่ตัวนี้ยังไม่ได้นะครับ ตัว Dark Essence นี่ stone อีก นี่คอปไฟ ตรงนี้รู้สึกว่าจะเคลียร์ไปแล้ว อุ้ยโดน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 มาขวิดไปหนึ่งที ไอ้พวกนี้รู้สึกมันจะเกิดมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าจำไม่ผิดตรงนี้ผมน่าจะตีไปแล้วมั้ง มั้งนะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอเคตรงนี้ยังขึ้นไม่ได้อ่ามีที่ขึ้นนะครับ มี stone เราจะหากล่องอย่างเดียวเลยตัวเนี้ยข้างบน อ่ารู้สึกจะเห็นกล่องอยู่ไอ้ลังดิ ถังถังถัง <laughs> โอเค ได้ stone เมื่อกี้ก็ได้เยอะแล้ว stone อ่ะไม่เอาฮะ โอเคตัวนี้ไม่มี อันนี้ เขียไอ้นี่เป็นถ่าน จะเพิ่งแล้วกันจะเพิ่ง ข้างล่างเฮ้ยข้างล่างมีข้างล่างมีอุ้ยโอ้ข้างล่างเด็ด เฮ้ยตัวนี้ไม่ฟาร์มเวลพอดีเลยครับนี่ มันมีไอ้เขาเรียกว่า คบเพลิงด้วยนะครับเอ้ยเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถัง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  ถังแดงครับเอ้ยเสร็จเลยอีกแล้วมาขอบคุณครับเอ้ยได้อีกยาวๆบูบี้ครับ เดี๋ยวผมว่าเอาจริงถ้าจะฟาร์มไปตรงเนี้ยต้องเคลียร์นี้ก่อนว่ะ <laughs> เคลียร์แมลงมุมก่อน โอเคตัดไป โอตีตั้งนานกว่าจะได้ Dark Essence นะครับ ได้สิบเอ็ดอันฮะ โอเค ตอนนี้คือผมยังไม่ได้ใช้หรอกนะไม่ต้องฟาร์มไปก็ได้เพราะ Dark Essence คือเรายังไม่มีที่ขายครับ ไอ้ตรงที่เขา ขายกระเป๋าให้เรานั่นแหละคือจะเป็นที่ ซื้อขาย Dark Essence ครับ เออเป็นที่ขายซะมากกว่าไม่ใช่เป็นที่ซื้อ <laughs> เราจะซื้อมาทำอะไรครับ อืมเราไม่ได้ใช้ครับ Dark Essence โอเค หมดแล้วฮะที่เหลือก็จะเป็นไอ้นี่เดี๋ยวเราผม จุดนี้นี่ไว้เลยแล้วกันถ่านมีเยอะครับ อ่าจุดไว้จุดไว้เผื่อเราได้มาฟาร์มแต่จริงๆผมว่าไม่ได้จะมาฟาร์มหรอกผมก็ไม่น่าจะจุดไว้หรอก <laughs> ตรงนี้นะ อืมเฮ้ยตรงนี้ไปได้ครับ โอ้ยมีตัวอะไรด้วยโอเค ตัวก็จะไปเดี๋ยวฟาร์มตรงนี้ก่อนดีกว่าอันนี้ stone ธรรมดาครับ อันนี้อะไรวะเนี่ยอันนี้ได้เป็น iron shard ครับ ตีไม่ค่อยติดคีย์เนี่ยจังหวะไม่มา <laughs> จังหวะมาหน่อย เดี๋ยวนะไอ้ตรงนี้มันไปได้อะมันไปไหนอะ จะตกตายไปเนี่ยเจ้า โอ้ยเดี๋ยวไม่ได้เปลี่ยนมีดไม่ได้เปลี่ยนมีด ใจเย็นๆอันนี้มีเห็ดด้วยครับเอ้ยเก็บไปกินกลางทาง โอเคตอนนี้ปลาหมดแล้วเอาบลูเบอรี่มากินแล้วกันโอ้โหบลูเบอรี่ตั้งสามสิบ <laughs> โคตรเยอะฟักทองมีสิบอันเองนะครับ อันนี้อะไรวะเนี่ยอะเดี๋ยว ไอ้ตรงนี้เมาแค่ไอ้เห็ดเฉยๆกับ มาตีมอนตัวเดียวเนี่ยนะ พระเจ้า <laughs> โดดนึกว่าจะเป็นทางไปต่อนะครับ ทางต่อได้ฝั่งนี้ มารัวๆเลยครับ ตรงนี้มีกล่องวิ กล่องไม่มีอะไรเลย มีของว่างเปล่าครับโอเคตรงนี้ไปต่อได้ สวัสดีครับ เอาไปต่อยาวๆครับ อันนี้ทานอีกแล้ว เออเดี๋ยวเดี๋ยวมอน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  มอน ใช่ใช่ใช่ ไปหยิบขวานมาตีเฉยเลยเมื่อกี้ ตอนนี้ Dark Essence ยังไม่จำเป็นครับโอเค ทานด้วยทานด้วย โอเคครับ ไปเก็บยาวๆทาน ตอนนี้ต้องถือมีดด้วยก่อน นะขี้เกียจเปลี่ยนกลับไปกลับไป <laughs> ตอนนี้เรามาตามหาถังแดง ถังแดงเอ้ยนี่ตรงนี้ทางไหนวะเนี่ย ใจเย็นๆพวก โอ้ยโอ้ยตรงนี้น่าจะเป็นอุ้ยอุ้ยโดนโดนโดน อันนี้น่าจะเป็นสะพานที่มันขาดนะครับเออใช่ใช่ใช่ ใช่จริงอันนี้เป็น stone เฉยๆโอเคตรงนี้เป็นสะพานที่มันขาดเดี๋ยวโอเคน่าซ่อมได้นะ ฟามาน่า เอายังไม่พออีกเหรอ ไอ้ตัวนี้ skill point มานะฮะ เพิ่ม damage เพิ่มดาบเหรอเอาแบบตีครั้งเดียวตายเลยไหม เพิ่มเท่าไหร่เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ base ได้เป็น damage ของ critical นะผมว่า <laughs> จะงับแล้วกันเดี๋ยวเก็บ skill point ไว้ก่อนครับ แล้ว stone มีเท่าไหร่ ห้าสิบโอเคเดี๋ยว ขากลับแล้วค่อยมาฟาร์มแล้วกันครับ โอเคทางตรงนู้นกับตรงนี้มันเชื่อมต่อกันแล้วก็ ไปไหนก่อนดีมาคนนี้ก็แล้วกัน หาถังครับตอนนี้ตามมาถังอย่างเดียว ถังแดงถังแดง อุ้ยข้างล่างมีวิ เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน จัดมาพวกเอออีตรงนี้ นี่ตัวนี้ตีครั้งเดียวแต่ทำไม Dark Essence มัน drop ยากจัง โอเคเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข้างบนขึ้นได้ดิ ข้างบนเดี๋ยวเราขึ้นตรงไหนตรงนี้ครับโอเคมีถังไม่ใช่แล้ว <laughs> เอ้ยได้ไฟเบอร์มาทำไมครับได้เหรียญอีก อุ้ยอุ้ยเยอะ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  หนีลำดาบไปลำดาบไปครับโอเค โอ้ตีตั้งนานเพิ่งได้ Dark Essence โอเคตรงนี้ลงไปข้างล่างได้พี่ถัง ถังแดงครับขอถังอุ้ย อุ้ยพวกนี้เยอะอุ้ย เยอะเยอะ ต้องเคลียร์ก่อนเดี๋ยวอุ้ยมาตีแรงเหมือนกันนะ โอเค เคลียร์ครับไอ้ตัวนี้อะไรทานอีกเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด กินเห็ดก่อนนะครับผมครับ อย่าลืมกินอาหารระหว่างทางนะ ไอ้ตัวนี้อะไรเหมือนเป็นประตูเลยฮะ เฮ้ยมามาสำรวจดันครับ ไม่ใช่ไง ตัวนี้มี stone มันเป็นรอยอะทุบได้ปะโอเคทุบไม่ได้ เนื้อจะเป็นทางรัด ตัวกินเซฟไปแล้ว อันนี้ที่เปล่าๆเลยนี่ว่า เดี๋ยวสถานที่ทำไมมันเปลี่ยนแบบแปลกๆอ่ะโอ้ยตัวนี้ เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน Dark Essence เดี๋ยวค่อยฟาร์มที่หลังครับ โอ้ย โอเค เคลียร์ เฮ็ดมาเก็บไปก่อนครับยี่สิบหกแล้ว ตรงนี้อะไรวะเนี่ยนี่ stone ครับไม่เอาเฮ้ยทำไมไม่เจอถังเลย อ้าวนี่ไงครับถังปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนนี่ก่อนเขียนนี่ก่อนเขียนนี่ก่อน โอ้ย เฮ้ยได้ได้ครบอย่างเนี้ย select เฮ้ยได้สามสิบแล้วนี่วะ <laughs> ครบตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย โหลงมาในดันได้จนแบบลืม ลืมไปเลยว่าพวกนี้ได้เกือบครบแล้ว มันได้สี่สิบแล้วนี่ว่า โอเคเดี๋ยวขอสำรวจอีกสักนิดแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปต่อเดี๋ยวค่อยไปต่อ อะไรอะระยิบระยับเลย เหมือนเป็นบาเรียเข้าไม่ได้หรอ ฮะ เดอะดันเจียนเอ้ยเดี๋ยว อะไรครับอุ้ย เอาแล้วตายเดี๋ยวเดี๋ยวขอบอส มินิบอสเหรอ อุ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยเดี๋ยว อุ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งดิ นี่ skill มาฮะเล่นตั้งนานเพิ่งได้ใช้นี่แหละ skill เฮ้ยเดี๋ยวเราลบก่อนลบก่อนอุ้ย มันเยอะเฮ้ยมันเยอะมันเยอะ เดี๋ยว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  นี่ไปก่อนนะไปก่อนเดี๋ยวเราต้องติดไอ้นี่ว่ะ <laughs> นี่ มันแค่ skill ตีอะ นี่อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโหแรงแรงแรงจริงไม่ใช่ว่าจะตายใน dungeon นะอย่าเลย <laughs> ตีดีก่อน อุ้ยเดี๋ยวมันตบแรงจริงครับ เดี๋ยวดีเดี๋ยวดี รอ skill อุ้ยแล้วติดตัวเดียวด้วย โอ้ยเดี๋ยว <laughs> เลือดเลือดเลือด ลบก่อนลบก่อนเดี๋ยวนี้ นี่ใช้ skill ตีนี่ดีกว่าครับ ว่าจะ work เดี๋ยวหลบหลบพวกนี้ไปก่อนใช้ skill ตี นี่ก่อนไม่ให้พวกบอลมันเกิดครับ โอ้ไม่ไหวจริง มันเยอะเกิน แล้วไอ้ตัวใหญ่ๆนี่มันตีแรงด้วยนะ ขอทีโอเคได้ไปแล้วเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งโอเค อยู่ไหม อยู่มาโอ้โหเป็นกองครับ เอาละเหลือสองสามตัว เอ้ยนี่ยังไม่แตกอีก โอ้ยมันแรงจริงว่ะ นี่ โดด <laughs> แต่เฮ้ยเดี๋ยวเลือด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  ทำไมมันไม่หิวเลือดให้เลยอ่ะ เอ้ยตายแล้วหนึ่งตัวใหญ่ตายแล้วหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งให้เหลืออีกหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งอุ้ยเดี๋ยวต้องต้องหลบมันนะ นี่โอเคเคลียร์ได้ครับโอ้โห อนาถจิตเกือบตาย <laughs> โอ้ยถ้ากินบลูเบอรี่เลือดเราก็เพิ่มนะแต่มันเพิ่มไม่เยอะครับ โอเคแค่นี้ก็พอ <laughs> พอไหวโอ้โหเกือบตายคา dungeon ครับ อืมต่อไปจะลองแล้วกันไอ้ barrier แบบนี้ถ้าไม่พร้อมจริงอย่าลง <laughs> แล้วทางไปต่อ ทุบไม่ได้โอเค อ้าวมีที่รีครับงั้นอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอใครด้วย เจอใครเจอใครเดี๋ยวขอ อ่าโอเคขอรีเลือดก่อน อ่ะโอเคตอนนี้เลือดก็เต็มเรียบร้อยเดี๋ยวลองคุยกับเขาสิ ฮัลโหลเอ่อ ใครวะเนี่ย บ็อกเซอร์มอ ได้เป็นคนที่เฝ้า dungeon ตรงนี้นะครับเขามีอะไรขายเราปะไม่มีแฮะ นึกว่าจะมีของอะไร drop ให้พี่ไปยืนโดโดพูดคุยเรื่องเนื้อเรื่องแล้วก็สถานที่ที่นี่แล้วก็ไปอย่างนี้เหรอ ไปเอาระบาดนี้ก็อาจจะเตือนอะไรเราสักอย่างนะครับ เฮ้ยอะไรอะ ฮะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตูไปกดอะไรโอเคเมื่อกี้น่าเก็บอะไรสักอย่างเดี๋ยวผมลืม ลืมดูอ่ะแล้วอันนี้น่าเป็นแท่น warp นะ warp เหรอครับเดี๋ยวผมยังสำรวจที่นี่ไม่หมดเลยเดี๋ยวจะเพิ่งออกแล้วกันเดี๋ยวขอเดินกลับไปดูกัน ฝั่งนู้นรู้สึกจะมีที่ยังไม่ได้สำรวจอยู่ อ้าวกลับมาก็ยังได้ตังค์อยู่นะครับ ได้เหรียญเพิ่มอีกโอเคขอบคุณครับ ได้อะไรเพิ่มเติมไหมเนี่ย ทางน้ำตรงไหนอีกอะ โอเคน่าจะสุดแมปเท่านี้นะครับ ตรงนี้ถ้าลงไปก็น่าจะอ่า ไปหายมโลกอะ <laughs> โอเคหมดแล้วแมป ไอ้ตรงนี้เป็นน้ำลงไปได้ปะโอเคน่าจะลงน่าจะลงได้นะครับแต่ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติม เอาละครับเดี๋ยวเราจะ warp กลับเลยดีกว่านะตอนแรกผมอยู่ใกล้ทางออกแหละนะเดี๋ยวจะมาลอง warp ดีกว่า <laughs> อยาก warp เล่นครับอยาก warp เล่นโอเค let's go ไปปูไหนอะ อะไรนะอัปเดต map อัปเดตด้วยครับ นี่น่าจะ warp มาอยู่หน้าทำไป <laughs> เดี๋ยวเรา map อัปเดตเหรอ เฮ้ยนี่ครับเพิ่มดันใหม่ก็คือ ถ้าสมมุติว่าเราเคลียร์ dungeon ตรงนี้เสร็จก็จะเปิด map ใหม่เหรอ แล้วค่อยสิไปจังไหนอะ ทำไมแมปมันอยู่ไกลกัน <laughs> เดี๋ยวดิถ้าอยู่ไกลขนาดนั้นมันต้องมีอะไรที่สามารถขี่ไปได้ อันนี้อ๋อนี่สัญลักษณ์ ใช่ใช่เอ้ยถ้าสมมุติเราเคลียร์ดันทั้งหมดเสร็จใช่ไหมฮะไอ้ตัวนี้น่าเป็นแท่นวาร์ปไปอีกอย่างที่หนึ่งผมว่าเอาละเนื้อเรื่องน่ามี mini boss ใหญ่ ต้องเคลียร์ดันทั้งหมดห้าดันนะครับแต่ตอนนี้เราเคลียร์ได้หนึ่งแล้วอ้าวเหลืออีกสี่ดันครับไปเดี๋ยวไอ้วิธีไปนี้ผมน่าจะว่ายน้ำไปน้ำอยู่ไกลขนาดนั้น <laughs> โอเคนะผมไปดูในอัปเดตดูรู้สึกว่ามันจะมีไอ้เจ้าเรือให้เราด้วยนะครับเฮ้ยเต่าเรือเหรอ โอเคงั้นต้องทำอะไรบางอย่าง <laughs> เดี๋ยวขั้นแรกเดี๋ยวมาต้องอัปเดตในตัวนี้ก่อนครับ โต๊ะครับโต๊ะครับ อัปเดตก่อนเลยอ้าว <laughs> แล้วไม้ไม่มีอีก ตัดก็ได้วิ ไปพึ่งมา ไม่ใช่ดิมานานนะฮะ พึ่งพึ่งมา ไม่ใช่ว่าพึ่งมาแบบนั้นนะคือ พึ่งอยู่บนต้นไม้ครับไม่ใช่พึ่งมาแบบนั้นมานานแล้วก็จริงแหละ <laughs> อย่าพูดนะเดี๋ยวจะสับสนเป็นซะเปล่า โอเคเราตัดไปก่อน มันขาดไม้เท่าไหร่วะเนี่ย อ๋ออู้ขาดเยอะเลย ยิบมาอัปเดตลองดูซิว่ามันจะให้อะไรกับเรา โอเคครบครับอัปเดตไปเรียบร้อย มีอะไรเพิ่มเติมครับอาวุธแหละใช่ใช่เอ้ยอาวุธใหม่ครับมีหอก iron spear กับ hammer ครับแล้วก็โล่ ส่วนตัวไม่ชอบใช้โล่ครับ <laughs> เดี๋ยวเราต้อง craft อ่ะเออนะครับนี่ต้อง craft ให้มันครบแล้วจะได้อาวุธเทพครับเฮ้ย แล้วก็มี pickaxe กับขวานใหม่ครับ yes pickaxe iron axe pickaxe กับ iron axe <laughs> โอเคคือผมต้องอัปเกรดไอ้ตัว เอ้ยไม่ใช่สิ craft ไอ้เจ้า ขวานเออผม craft ทั้งหมดแหละนะพวกอุปกรณ์ที่มันใช้ขุดและใช้ตัดนะครับพอให้ ขวานตัวนี้คือมันตัดไอ้ไม้เนื้อแข็งไม่ได้นะอ่าเราต้องอัปเกรดนะครับเราจะได้ไปอัปเดตเมืองสักที แล้วก็ไอ้ ไอ้ต้นแพรไอ้ต้นลูกลูกแพรนะผมเพิ่งรู้ว่า มันต้องปลูกเดี่ยวๆแบบนี้นะถ้าปลูกรวมแบบนี้ไม่ได้นะ <laughs> โอ้แล้วตอนนี้แบบน้ำขาดด้วยเดี๋ยวลงดันนานเกินไปครับ โอ้โหลงตั้งแต่เช้ายันเย็นอะ แล้วตกมาเช้าอีกวันเลยอะ โอเค บัวมาบัวรดน้ำก่อน เราจะปลูกผักไปด้วยไม่งั้นเราจะไม่มีอะไรกินครับ บลูเบอร์รี่ ซิมบลูเบอร์รี่ก่อน ซิมให้มันเต็มครับโอเค ไปรดน้ำก่อน จวกก็ให้ โอเค และยังไม่ได้มีผลไม้อะไรเพิ่มเติม เออพวกนี้ มันดูยังไงว่า โตแล้วเก็บได้แล้ว อันนี้โอ้ถ้าเป็นแบบนี้คือเก็บได้ครับ เก็บได้มันก็ได้เมล็ดคืนเอ้าเดี๋ยวอ๋อนี่นี่ อ๋อถ้าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเก็บได้ ไอ้เมื่อกี้เก็บได้นะครับแต่มันจะได้ผลผลิต เท่าไหร่อ่ะไม่ไม่เต็มอ๋อนี่เป็นบลูเบอรี่เลย อ่ะมันก็ได้แค่หนึ่งเหมือนเดิมฮะ บวกหนึ่ง แต่บลูเบอรี่อ่ะได้สองนะเมล็ดได้หนึ่งเหมือนเดิม ถ้าเก็บได้มันจะขึ้นแบบนี้ โอเค ช่างมันแล้วกัน ถ้าเก็บได้อ่ะ เดี๋ยวไอ้ต้นนี้ทำไมตาย ใช่เหรอเดี๋ยวมันตายหรือมันเป็นกิ่งก้านแบบนี้เอง เดี๋ยวนะเพราะว่ามันตายนะ ใช่เหรอ เฮ้ย โอ้ยมันขาดน้ำแล้วมันตาย โอ้ยแล้วไอ้ต้นนี้คือหายากด้วย เออแล้วได้เมล็ดพันธุ์ไหมเนี่ย เอาได้อยู่ครับได้เมล็ดพันธุ์ <laughs> ปลูกอะไรตายวะเนี่ย เอ้ยก็ได้ลูกพลับคืนอยู่นะ ยังไงอะ บวกหนึ่ง เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว บวกสองโอเค มันตายแล้วตัดแล้วได้ เมล็ดคืนด้วยนะครับเออยังดีอยู่ โอเค <laughs> ปลูกผ้าอะไรวะเนี่ย มาแล้วทีนี้เดี๋ยวตัดไม้ ทำ pickaxe เราก่อนครับ pickaxe กับขวานใหม่เอ้ยจะได้ตัดไม้ได้แข่งเพื่อ ไปอัปเดต อันนั้นใหม่ครับอัปเดตเมืองเออจะได้มีพ่อค้ากับแม่ค้าเพิ่มขึ้นแล้วก็สามารถขายของได้เยอะขึ้นนะครับ <laughs> ตอนนี้เกือบจนสุดๆนะครับมี มีเหรียญโอ้ยผึ้งอีกแล้ว มานานแล้วทำไมผึ้งถึงมา อะไรวะเนี่ย <laughs> มานานแล้วผึ้งถึงมา งงอะงงกับมุกจิต ขวานนี่ตัดไม่สะใจครับต้องอัพขวานใหม่ ด่วนๆเลยตัดไม่ติดคีสักที <laughs> ไม่ใช่ไม่ติดคีนะกดไม่โดนเองอะโอเคเจ็ดสิบแปดสิบน่าจะพอแล้วครับ ไปอยากใช้ขวานใหม่แล้วขวานนี้มันไม่ดี โอเคครับมาครับมา แล้วก็อาวุธเหรอ ต้องคราฟด้วยแหละนะครับ แต่มันใช้ iron shard iron shard น่าไปขุดได้ ขวานเฮ้ยมี skill ด้วยครับ พวกที่เป็นสีเขียวนี่มี skill ติดตัวหมดเลยอ่ะ อันนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหม เฮ้ยเดี๋ยวไอ้พวก craft ของอะ มีครับของ craft เพิ่มเติมอีกนี่อันนี้เตาเผาเว้ยนี่เตาเผาเฮ้ยนี่เรือครับ wooden raft เอ้ย เรือครับเรือไม้โอเค <laughs> ว่าแล้วจะไปก่อนนั้นได้ยังไงนะครับเฮ้ยเราต้องมีเรือแล้วเรือทำยังไง โอ้ทำไม่ยากครับเรือโอเค งั้นไปเดี๋ยวค่อยมาทำเดี๋ยวค่อยไปเฮ้ยเดี๋ยวค่อยไป dungeon ใหม่ครับแต่ตอนนี้ยังตอนนี้ยัง <laughs> อันนี้ใช่อะไรเนี่ย เดี๋ยวผมอันนี้แล้วกัน โอเคเดี๋ยวขวานใหม่ดิ ขวานใหม่ลองขวานใหม่ก่อนครับ ขวานใหม่ ขวานเขียวอ่ะ นี่ pickaxe ด้วยเอาละครับแต่ตอนนี้อยากได้กระเป๋าเพิ่มอ่ะมันสล็อตมันไม่พอได้สล็อตเก็บของเพิ่ม ยังไม่จุใจครับตอนนี้ <laughs> มีอะไรอยู่เนี่ย โอ้ยมีราวมีรั้ว อันนี้มีรั้วหนามรั้วไม้อันนี้เป็นป้ายครับโอเคแล้วก็อันนี้เป็นที่ปลูก ปลูกผักอีกเหรอ ใช่จริงครับ ได้เป็นไอเขาเรียกว่าปลูกไอ้พวกผักที่มันเป็น ที่มันเลื้อยขึ้นอะนะประมาณนั้น อะไรอีก skill update อีกอ้าวครับ มาแล้ว skill update เพิ่มเลือดแล้วกันเออโอเคครับเมื่อกี้ลงไปเกือบตาย <laughs> อันนี้หลอดอาหารอีกอ่าแล้วก็ damage นี่เพิ่ม damage ด้วยครับ ช่วงช้างช่วงช้างโอเค damage น่าจะเป็นการตีติดคีมากกว่าครับไอ้ damage พวกเนี้ยส่วนมากผมไม่ค่อยติดคีหรอกแต่เอาไปก่อน <laughs> เผื่อกดติดเผื่อกดติดนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมลองขวานใหม่เว้ย เอาละมาลองไอ้ไม้เนื้อแข็งกันสิไอ้ตัวไหนที่ว่าตัดไม่ได้ไอ้ตัวนี้ปะ ใช่ใช่ไหมใช่ไหม ดูก่อนนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ต้นเล็กดิไอ้ต้นนี้เหรอ อ่าใช่ใช่จริงครับตัวนี้แหละ ไม้เนื้อแข็งโอ้ตัดไปกี่ทีร่วงครับ อ่ะ ไม่ใช่ เดี๋ยวไม้เนื้อแข็งผมไม่จะบอกนะมันต้องเอาไปแปรรูปจริงอะ มาเดี๋ยวมา เข้าดันอีกครั้งก่อน <laughs> เออเดี๋ยวหา iron shard ก่อนไป dungeon ใหม่เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังครับ รู้สึกว่าผมจะฟาร์มไม่หมดนะมันน่าจะมีเหลืออยู่ป่ะ อู้ถ้าไม่มีนี่ต้องไป dungeon ใหม่จริงเหรอ โอ้ลำบากเลยครับตอนนี้ไม่อยากไป dungeon ใหม่เพราะอะไรครับอยากอัพกระเป๋าก่อนครับ อ้าวไปเอาไฟมาครับ ข้างบนสองอันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ฮะ อันนี้เอ้ยอันนี้ใช่ไหม ต้องลองฮะ ทุบบนแบบบนมืดได้แหละใช้กี่อัน เฮ้ยใช่ใช่ iron shard ครับได้ยี่สิบอันไอ้ตัวนี้อันนี้ตัวนี้เป็นหินครับ จำได้ถ้าเป็น iron shard มันจะเป็นมีตะปูตะปี <laughs> ตะปูตะป่ำไว้นะครับไอ้ตัวนี้ใช่ปะ ไอ้ตัวนี้เป็นทักเป็นหินเฉยๆครับโอเค เฮ้ยเจอแสงสว่างแล้วนิดนึง ข้างเอ้ยข้างบนมีข้างบนมี <laughs> ว่าแบบเฮ้ยอันนี้ใช่จริง อันนี้ใช่อีกครับโอเค ตีมา ยี่สิบเจ็ดครับโคตรแรงตีสองสามทีได้โอเคขอบคุณครับ เออตัวนั้น เอ้ยพอแล้วโอเคมาแค่นี้แหละมาให้มันครบก็พอ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรารู้สึกจะมีเอ่อไอ้ปลาอยู่ใกล้ๆบ้านนะครับ งั้นต้องจัดแล้วครับ เป็นปลาที่แบบชนิดใหม่ด้วยนี่นี่มีบ่อตกปลาตรงนี้เลยครับ ถึงไหมอะ โอเคถึงเนี้ยเราจะมีลูกปลาเงาเป็นปลาแบบนี้เป็นปลา เขาเรียกปลาอ่าปลาปากเขาเรียกปลาดาบโอเคมีโอกาสได้เฉยๆครับไม่รู้ว่าจะได้ไหม ไม่ได้ไง ตกไปเลยใช่ไหม โอ้ผมหวังหวังหวังจะได้อยู่นะเอาปลาไปขายนะครับอีกสักพักถ้าอัปเกรดเมืองได้ก็คือจะเปิดธุรกิจขายปลาครับเอาปลาไปขายในตลาด แล้วก็จะไปซื้อกระเป๋า <laughs> ธุรกิจใหม่เลยนะครับไม่ได้แฮะ มันต้องตกปลาเล็กก่อนถึงจะได้ปลาใหญ่เนี่ย ปลามันตกได้ทุกที่นะครับแต่ไอ้พวกปลาใหญ่นี้มันต้องตกในที่แบบนี้นะครับ ว่าใช้จริง โอเค เอาอีกที เอาอีกที อีกทีโอเคยังยังครับยังเรายังไม่ถอดใจขออีกที แปดตัว <laughs> ยังได้ตัวเดิมอยู่เลยแปดตัวแล้วจะไม่มาให้เฮ้ยวันนี้ไข่จังวะไม่จะบอกแล้วตัวใหญ่ ขอทีเถอะ หรือเบ็ดมันอัพอัพเกรดอัพเกรดได้หรอ เดี๋ยวนะ <laughs> ได้แค่ปลาตัวเดียวเนี่ยนะ ชนิดเดียวด้วยครับ เอาแล้วไอ้ตรงที่ตกเมื่อกี้หายไปเลยนะครับ น่าจะหมดแล้วเพราะว่ามันต้องมีการอัปเกรดปลาเอ้ยเบ็ดแมงก็เหยื่อใหม่นะครับ มันน่าอยู่ที่ร้าน ร้านขายปลานั่นเองแหละนะครับ เอ้ยโอเคไม่ได้โอเค ผมท้อกับการตกปลาแล้ว เลิกฮะเลิก <laughs> เลิกได้เลิกเลยนะครับโอเคเดี๋ยวถือท้อไว้ก่อนละกันเฮ้ยเดี๋ยว ไอ้บัวน้ำน้ำดีกว่าเพราะที่บ้านเราต้องใช้นะครับโอเคงั้น ไอ้เครื่องนั้น ก่อนเฮ้ยอันนี้สามโอ้สามนึกว่าเก้า ดูเลขผิด เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เครื่องนั้นต้องไว้บนบ้านครับ เอาละ ไอ้พวกนี้เดี๋ยวผมค่อยย้ายแล้วกันรู้สึกว่าไอ้เครื่องพวกนี้มันต้องมันย้ายไม่ได้มันจะเป็นแบบรีไซเคิลซะมากกว่า ระเบียงเขาเรียกว่า ระเบียงอ่าดูวิว จะกลายเป็นที่ ฟาร์มของนู่นนี่นั่นเราแล้วครับเฮ้ยอันนี้ใช้ถ่านอย่างเดียวเลยครับ ไม่สิ <laughs> แล้ว แล้วไอ้ไม้ ไม้ผมล่ะ ที่แปรรูปไม้ผมล่ะครับ โอเคครับนั่งคิดวิเคราะห์อะไรตั้งนาน <laughs> ไอ้เครื่องนี้มันเป็นเครื่องหลอมเขาเรียกเป็นหลอมแร่เป็นแท่งนะครับอืม แล้วก็น่าจะหลอมจากตรงนี้แล้วก็มาหลอมไปตรงนี้อีกทีเราจะเอามาหลอมจากนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ไอ้ไม้ เนื้อแข็งนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะหาได้จากไหนผมว่า ต้องไปที่กล่องใหม่แม้งก็ต้องอัปเกรดโต๊ะนะครับเพื่อจะได้มีของคราฟอะไรเพิ่มเติม อัปเกรดโต๊ะอ้าวแล้วมันใช้ไอ้แท่งเหล็กครับ โอเคงั้นเรื่องอัปเดตโต๊ะเดี๋ยวผมไว้ทีหลังละกันกับไอ้เรื่องอัปเดตเมือง <laughs> ตอนนี้นะครับมีทางเดียวที่จะไปเอ่อดูนี่นั่นได้ก็คือต้องไปไอ้นี่ครับ ไปสำรวจ dungeon ใหม่เออแล้วก็ไปเกาะใหม่ครับมันน่าจะเป็นเกาะใหม่แล้วก็น่าจะมีหมู่บ้านตรงนั้นนะครับเอาละแล้วก็คงไม่ได้ไปใน part นี้หรอกนะครับ <laughs> เอาไว้เดี๋ยวไปใน part หน้าแล้วกันครับไปดูเกาะใหม่เอออ๋อ นึกว่าตัวนี้มันไม่มีใบครับไม่ใช่ คือนี่คือผมไปเดินบังอย่างนี้แล้วมันใบมันจะหายคือเขาจะเปิดมุมมองให้เห็นตัวเราครับสมมติเรามาอยู่ข้างหลังนี้เออถึงจะเห็นใช่ใช่โอ้แล้วเมื่อตอนนั้นผมไปตัดด้วยชิบหายแล้ว <laughs> มันยังไม่โตเลยไปตัดทิ้งนะฮะ โอเคครับ ก็สำหรับ Lens Island ใน part นี้ก็ผมคงต้องขอลาไปนี้แล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าครับ สวัสดีครับ